Predator Hunting Grounds Review Predator Hunting Grounds คือการกลับมาของเกมจากภาพยนตร์ในตำนาน และตัวละครอย่าง Predator ที่เปรียบเสมือนอีกหนึ่งไอคอนแห่งวงการ Sci-Fi ที่ห่างหายไปจากวงการเกมคอนโซลกว่า 10 ปี และการกลับมาครั้งนี้ก็ถูกสร้างออกมาด้วยการพยายามดึงเอาบรรยากาศกดดันในแบบธีมของหนังภาคแรกๆ ผ่านการเล่น multiplayer แบบ 4 vs 1 หรือ 4v1 ที่แม้ว่าคอนเซปต์อาจจะฟังดูน่าสนใจ แต่ด้วยปัญหาด้านเทคนิคและการนำเสนอที่อาจจะยังไม่สามารถสานต่อชื่อเสียงของภาพยนตร์ได้ดีอย่างที่ควรจะเป็น ตัวเกมจะเริ่มต้นด้วย tutorial สั้นๆ ที่จะให้เราเล่นเป็นฝั่ง Predator เท่านั้น โดยจะช่วยให้เรารู้ระบบการเล่นพื้นฐานของเกม แต่ถือว่ายังทำออกมาได้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นจะให้เราเลือกเล่นจากผู้เล่นทั้งหมด 5 คนที่ถูกแบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง ระหว่าง Predator 1 คนกับทหารมนุษย์อีก 4 คน ในการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในสนามรบ กลางป่าดงดิบในทวีปอเมริกาใต้ที่ตึงเครียด ที่ทั้งคู่จะมีการแบ่งเป็นคลาสต่างๆ ตามสไตล์และกลยุทธ์ของผู้เล่น ที่ฝั่ง Predator จะมี 3 คลาส คือ Hunter ที่เน้นความสมดุล Scout จะเน้นความรวดเร็วและคล่องตัว และ Berserk หรือสายแท้ง และมนุษย์จะมี 4 คลาส ที่คล้ายๆกับเกม Shooting Multiplayer ทั่วๆไป คือ Assault Scout Support และ Recon ที่ถือว่าโดยรวมก็สามารถนำเสนอประสบการณ์แบบ Multiplayer ที่สนุกเลย ทั้งความลื่นไหล การควบคุมที่ไม่ซับซ้อน โดยการควบคุมจะแบ่งเป็น 2 แบบตามชนิดของฝั่งที่เราเลือก Predator จะบังคับเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 จากหลังของตัวละคร และฝั่งมนุษย์จะเป็นแบบ First Person จากสายตาของผู้เล่น ที่แต่ละฝั่งก็จะเต็มไปด้วยยุทโธปกรณ์มากมาย โดยเฉพาะฝั่ง Predator ที่อ้างอิงมาจากแฟรนไชส์ทั้งสิ้นที่แฟนๆ น่าจะชื่นชอบ กราฟิกใน Hunting Ground สามารถทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ที่สามารถให้อารมณ์ความดิบเถื่อน ดังเช่น Predator ฉบับภาพยนตร์ ภาคแรกเมื่อปี 1987 รายละเอียดของต้นไม้ใบหญ้าและตัวละครต่างๆ โดยเฉพาะ Predator และแน่นอนว่าเต็มไปด้วยเลือดและความรุนแรงมากมาย แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าตัวเกมก็เต็มไปด้วยปัญหาด้านเทคนิคมากมาย ไม่ว่าจะเป็น frame rate ที่ตกบ่อย Texture ที่โหลดไม่ค่อยทัน และบั๊กการแสดงผลภายในเกม ส่วนในด้านเสียงก็ถือว่าทำออกมาได้ตามมาตรฐาน ที่ช่วยส่งเสริมอารมณ์ของการไล่ล่าได้อย่างดี การเล่นทั้งสองฝั่งนั้นจะเน้นไปที่การเคลื่อนที่ภายใน map วางแผนและใช้ประโยชน์จากเครื่องมือต่างๆ ที่ตัวเกมมีให้สำหรับฝั่ง Predator จะมีความสามารถในการล่องหน รวมไปถึงอุปกรณ์สุดคลาสสิกประจำแฟรนไชส์ไม่ว่าจะเป็นกล้องจับความร้อน และอาวุธสุดพิสดารต่างๆ ที่มีภารกิจหลักคือการจัดการผู้เล่นคนอื่นที่เป็นมนุษย์ไม่ให้ทำ mission ได้สำเร็จ ที่ต้องบอกว่าทำออกมาได้สนุก ลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นการปีนต้นไม้ กระโดดไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ หรือระหว่างกิ่งไม้ และความสามารถในการ leap jump หรือกระโดดไกล รวมไปถึงยังสามารถไปยังตำแหน่งที่มนุษย์ไม่สามารถไปได้ นอกจากนั้นยังมีอาวุธสุดโหดมากมาย ทั้งแบบระยะประชิดและระยะไกล แม้ว่าฟังดูแล้วการเล่นเป็น Predator อาจจะดูง่าย เพราะความแข็งแกร่ง อาวุธ และความสามารถที่มี แต่ไม่ใช่ในทุกครั้ง เพราะเมื่อ Predator อยู่ท่ามกลางผู้เล่น 4 คนเมื่อไหร่ ก็จะกลายเป็นผู้ถูกล่าได้นั่นเอง นอกจากนั้นการใช้ความสามารถต่างๆ ยังถูกผูกเข้ากับเกจพลังงาน ที่จะลดไปเมื่อเราใช้ ability ต่างๆ ซึ่งแม้ว่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้นกลับมา แต่ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร ดังนั้นแม้เราจะเล่นเป็น Predator แต่การวางกลยุทธ์ต่างๆ ก็ยังเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้อยู่ดี และหากเราสามารถจัดการกับมนุษย์ทั้ง 4 คนได้แล้ว ก็จะให้อารมณ์ที่สะใจสุดๆ อีกมุมหนึ่งเมื่อเราเล่นเป็นทหารมนุษย์ เราและเพื่อนๆอีก 3 คนจะถูกส่งลงมายังแผนที่พร้อมๆกับภารกิจที่ถูกมอบหมาย และต้องทำให้สำเร็จ โดยใน map จะเต็มไปด้วยทหาร AI ของอีกฝ่ายที่เป็นเสมือนส่วนหนึ่งของ mission โดยแต่ละ location ก็จะมีภารกิจที่แตกต่างกันไป แต่อาจจะไม่ได้หลากหลายมาก และมี concept คล้ายๆกัน เช่น เจาะระบบและวางตัวส่งสัญญาณ เพื่อสอดแนมข้อมูลฝั่งตรงข้าม เมื่อสำเร็จก็มายังจุดนัดพบ ที่แม้ว่า map และ mission อาจจะไม่ได้หลากหลายมาก แต่เราก็สามารถเลือกวิธีการปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายวิธีทำให้ช่วยลดความซ้ำซ้อนลง และในระหว่าง mission นั้นก็จะมี Predator ที่บังคับโดยผู้เล่นคนอื่น ออกมาคอยขัดขวางเรา ที่แม้ว่าฟังดูแล้วอาจจะไม่ค่อยแฟร์ เนื่องจากอีกฝั่งไม่มีภารกิจอะไรพิเศษ แค่ตามล่าและฆ่าเราเท่านั้น ต่างจากฝั่งมนุษย์ที่ต้องทำทั้งภารกิจ เอาชีวิตรอดจาก Predator และยังมี NPC เข้ามาขวางอีก แต่ตัวเกมก็ถือว่าสามารถทำออกมาได้สมดุลในระดับหนึ่งเลย และเมื่อเกมยังไม่จบก็สามารถพลิกผลลัพธ์ได้ตลอดเวลา นอกจากนั้น Hunting Ground ยังมีระบบการพัฒนาตัวละคร ที่มีทั้งการใส่ perk อุปกรณ์ รวมไปถึง cosmetic ต่างๆ ให้กับตัวละครเรา ทั้งมนุษย์และ Predator ที่จะค่อยๆ ถูกปลดล็อกเมื่อเราเล่นเกมไปเรื่อยๆ ทั้งจากการ up level และการใช้เงินในเกมซื้อ ที่ไม่ได้ยากลำบากในการ grinding สิ่งต่างๆ เกินไป แต่แม้ว่าบรรดา perk ต่างๆ จะช่วยให้การเล่นของเราง่ายขึ้น แต่สำหรับอาวุธและอุปกรณ์ใหม่ๆ กลับไม่ค่อยมีผลแตกต่างกันเท่าไหร่ ข้อสังเกตหลักของเกมนี้ นอกจากเรื่องปัญหาด้านเทคนิคแล้ว ยังมีเรื่องของโหมดการเล่นที่มีน้อยเกินไป รวมไปถึงความหลากหลายของ map และสภาพแวดล้อมที่มีเฉพาะป่า ที่น่าเสียดายทรัพยากรที่มีอยู่แล้ว รวมไปถึงระยะเวลาในการรอเพื่อเข้าเล่นเกม โดยเฉพาะหากคุณเลือกเป็น Predator ที่ค่อนข้างนานหากเทียบกับเกมอื่นๆ ซึ่งจุดนี้ก็หวังว่าทางผู้พัฒนาจะแก้ไขและเพิ่มเติมคอนเทนต์ต่างๆ มาให้กับตัวเกมในอนาคต Predator Hunting Grounds คือเกมที่ทำออกมาได้ดีกว่าที่คิด โดยสามารถสร้างความสนุก ตื่นเต้น และหักมุมในการเล่น ให้กับเกมแนว Asymmetrical Shooter หรือเกมยิงแบบ 4v1 ทั้งระบบต่างๆ ที่ไม่ได้เยอะแยะ แต่ก็ทำออกมาได้ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย Predator หรือทหารมนุษย์ กราฟิกของเกมที่สวยงามสมจริง แต่ก็เต็มไปด้วยบั๊กและปัญหาด้าน performance มากมาย ระบบการ customize ที่อาจจะไม่ค่อยมีผลต่อการเล่นเท่าไหร่ โหมดต่างๆ และแผนที่ที่มีให้เลือกน้อยเกินไป แต่หากมองข้ามข้อเสียเหล่านี้ไปได้ คุณก็จะได้พบกับ gameplay สุดระทึก ไม่ว่าคุณเลือกที่จะล่าหรือถูกล่าใน Predator Hunting Grounds และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Predator Hunting Grounds พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ